เสียงรถแน่นอนเลย ปลาค่อพี่น้องผม ค่อ ค่อ โอ้ย ไปซ้ำครับพี่น้อง ติดจังซี่พี่น้อง บ่ติดปากมันเลยครับ โอ้ เบ็ดดีขนาดเนาะเพิ่นเนาะ ติดกกเงี่ยงครับ ค่อครับ บัดนี้ค่อ พี่น้องผม เป็นโลเลยครับ เอาเพิ่นไปใส่จังได๋คือหมานเด้อครับบัดนี้ โอ้ย บ่เป็นท่าเลย สวัสดีครับ พี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกท่านครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะท่งคือเก่าครับผม ปักเบ็ดเนาะ ได้เหยื่อใส้เดือนมาครับ ประมาณ 50 กว่าหลัง 60 หลังเนาะพี่น้อง มาพร้อมกันทีมงานห้าครับ มื้อนี้มาห้าเนาะ แต่ว่าทีมงานแยกย้ายไปปักเบ็ดเหยื่อเขียดเบิดแล้วครับ เพราะว่าบ่ได้เขียดมานำเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นใส่ไปก่อน <laughs> ก็บ่ทันได้ใส่ครับ ก็สิประมาณมืดๆ จักหน่อยก่อนเนาะ มืดๆ จักหน่อยก่อนจั่งสิไปเลาะเสียบครับผม แล้วพี่น้องจั่งคอยชมนำกันครับ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะมื้อนี้เนาะ เหยื่อเขียดนะพี่น้อง กับเหยื่อใส้เดือน แต่ว่ากับซาแต่เก่ามากับพอได้อยากได้กินอยู่นะ เอาครับผม พ้อกันตอนไปเสียบเบ็ดครับผม สภาพหมายก็สิเป็นสายคันนาฮกคือเก่านี่แหละครับผม อยู่มาทางคันนาฮกเนาะ บ่ได้มาโดนครับ สายนี่ก็ห่างหายประมาณ 2 อาทิตย์กว่าเนาะ แปะ 3 อาทิตย์พุ้นแหละครับ นี่ครับ บ่าวทองเพิ่งมาแต่เสียบเบ็ดเหยื่อเขียดครับ <laughs> เพิ่นได้เหยื่อเขียดมามื้อนี้ เพิ่นมีสำรองเขียดครับมื้อนี้
ได้ 10 หลังครับผมพี่น้อง
เออ เพิ่นได้มา 10 หลังครับ <laughs> เอาพี่น้องผม จั่งรอลุ้นนำกันเนาะผม <coughs> เสียบเบ็ดแล้ว ยามเบ็ดครับ นี่ครับ มาเบิ่งหลังนี่พี่น้อง ถืกปลาแล้วครับผม มันเปียกอยู่เลย ปลาค่อพี่น้องผม ค่อ ค่อ เป็นปลาสวบอยู่เด้พี่น้อง น้ำใหม่เนาะ นี่ครับผม ย่างกลับ ย่างกลับที่พักครับผม เสียบแล้วเนาะ โอ้ย เบิ่งหลังนี่พี่น้อง ดึงแหนลงมาเลยครับ ดึงพลาดเลย ยังปลาบ่ ยังอยู่พี่น้องผม ยังอยู่ครับ ยังอยู่ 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 เป็นปลาอะไร โอ้โห ของเลิกแล้ว เอ้า ฮ้องไปจั่งใด เอ้า โอ้ย ไปซ้ำครับพี่น้อง โอ้ย เห็นโตอยู่เด้ครับว่างั้น โอ้ย เบ็ดดวงน้อยโพดนะครับเนาะ โอ้ย หลุดเลยพี่น้องผม โอ้ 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 เห็นโตอยู่ครับ หลังนี้เลย โอ้ หลังนี้เป็นหล่อนพี่น้อง โอ้ <laughs> เสียบเหยื่อหลังนี้ก่อนครับพี่น้อง โอ้ เห็นโตอยู่ครับ งูอยู่ ปลาดุกใหญ่ครับ เอาครับผม เสียบเหยื่อก่อนแป๊บหนึ่งครับผม ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่ง กับปลาดุกตัวหนึ่ง
จังเห็นเบิดโต
นั่นเด้ เด้
น้อยส่ำใด เข้าไฟเด้ ถูเขียวนี่ไหม
น้อยท่าน ปลาดุกตัวนั้นแล้วมันหลุดเนี่ย โอ้ย
คือขอดก้นไว้
สรุปผลพี่น้อง รอบย่างกลับมา ไอ้ซ้ำนี่ล่ะ ฮะ
ย่างกลับบ่
เออ ปลาดุกตัวนี้ก็บ่นี่ท่านได้สุก บ่ได้เห็น นี่ละ ได้สองก๊อก สองเนาะ เอาเก็บไว้ก่อน ไว้จะป่น เดี๋ยวรุ่นจะว่ากันใหม่พี่น้อง ย่างกลับมา เขาก็ย่างกลับ พยายามอีกจักเที่ยวอะ
โอ้ย ยามเที่ยวนึง
ยามเบ็ดอีกรอบเนาะ เมืองหลังนี้ครับพี่น้อง หัวเปียกเลยพี่น้องผม ยังปลาบ่ครับ อุ้ย ยังอยู่พี่น้องผม ปลาดุกครับ ปลาดุก ครับ ปลาดุกคันสัง ดุกอีกอุ้ยพี่น้อง มาเบิ่งอีกจักรอบเนาะพี่น้องเนาะ ตอนย่างกลับมาหันบ่เป็นไปได้ครับ ได้ปลาค่อตัวหนึ่งกับปลาดุกตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง เอ้า ยังคือติดจังซี่พี่น้อง บ่ติดปากมันเลยครับ มันเจ็บ โอ้ เบ็ดดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ ติดกกเงียงดีครับผม โอ้ ลอยมาจังไหน มาติดสาบบ่ถืก อันนั้นมันพี่น้อง ครับ หมานนะครับพี่น้อง ไปครับ ยามหลัง ลุ้นหลังต่อไปครับผม หลังนี้เอาอีกแล้วครับ หลังนี้เอาอีกแล้วพี่น้อง อีกแล้วพี่น้อง ค่อครับ บัดนี้ปลาค่อ หลังนี้ปลาค่อครับ ปลาค่อน้อย นี่พี่น้องผม หลังนี้เลยครับ หลังนี้บ่หล่อนเนาะพี่น้อง ได้ยินเสียงจังไกลพี่น้อง วับๆ อยู่ครับ หลังนี้เป็นจั่งใด อุ้ย หลุดเด้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หัวเขามุ่นเลย โอ้ย กินปลาเสี่ยม คาบปลาเสี่ยมบ่อยู่ครับผม เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินแต่เสียงครับ เสียงปัวๆ เลยพี่น้อง โอ้ เบ็ดดวงน้อยบ่หมานพี่น้องเนาะ พุ้นน่ะ ปลาเสียมหมุนเบิดเลย เอาพี่น้องผม เป็นหยังครับ โอ้ ถือว่าบ่หมานปานใดนะครับมื้อนี้เนาะ ปลาหลุด ปลาหลุดก็หลาย ปลาค่อคาบปลาเสียมก็บ่ติด เอาพี่น้องผม บ่เป็นหยังครับ ลุ้นต่อครับ
มันสิโดดลงหั้นนี่ล่ะ
พี่น้องผม เป็นโลเลยครับ เอาเพิ่นไปใส่จังได๋คือหมานเด้อครับบาดนี้ โอ้ย บ่เป็นท่า เป็นท่าพอนี้น้อง
โอ้ย บัดเสี่ยงทายคือหยังนี่
เสี่ยงทายได้การอยู่เนาะ
มันจมบ่จักตอนเสี่ยงทาย
เอาพี่น้องผม
เอา บ่ ทางนั้นเป็นไง
บ่เปลี่ยนปานใด
เอา เป็นไดพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้พี่น้อง บ่สู้พ่อซอยดอกครับ
ฮะ
บ่สู้พ่อซอย
ไอ้ขี้ลายเจ้าใส่อีหยัง เจ้าบ่ใส่ลงน้ำบ่
โอ้ย ว่ามันขึ้นไปเทิงโคกนั่นเด้
ใส่ให้เบิ่งนำแหน่
โอ้ ปลาเข็งแหม
ปลาเข็งสองตัว
เข็งไหม เข็ง
ใส่ตัวปลา
นี่ล่ะ โอ้ย ปลาเข็งจับยากแน่อยู่เด้
โอ้ ปลาเข็งซีพีตัวนี้
เข็งซีพีเนี่ย
มันดีคือหยังเด้ปลาเข็ง
ได้ล่ะ ปลาเข็งตัวนี้ โอ้ย โอ้ ปลาค่อตัวนึงคาบปลาเสียมบ่อยู่ไง ดิ้นปัวๆ อยู่
มันคาบปลาเสียมบ่อยู่ดอก บ่คาบเบ็ด
จังว่านี่ บ่เป็นท่าปานใด บ่เป็นท่าปานใด บ่หมาน บ่หมาน พี่น้องผม
โอ้ เห็นจักลูกล่ะ
ลูกเดียวเท่านั้นล่ะ นี่ก็ปลาต้มก็
เอามาต้มเอาเด้อ น้ำปลาในหั่นสามตัว มีถุงหั่น
เก็บหอมรอมริบไปพี่น้อง
โอ้ เก็บไป เก็บไป เที่ยวหน้าก็เอาอีกตัว
พี่น้องผม กู้เบ็ดขึ้นมาครับ เช้ามาเนาะ โอ้ กบผู้ใดคือโดดนี่ โอ้ มันโดดหนี พี่น้อง เพิ่นได้ฮอดกบครับ ใส่ เอาเบ็ดปลาใส่ไว้เนาะ เห็นกบโดด เพิ่นได้เสย นี่พี่น้องสรุปผลเนาะพี่น้องเนาะ ของทีมงานแน่ ของนี่แน่พี่น้อง บ่หมานปานใดครับผม สู้เพิ่นบ่ได้ดอกพุ้นน่ะ โอ้ อันนี้ของไผนี่
บ่าว
ฮะ
บ่ท้อง
ปาดคือว่าบ่ได้ปลาซั่นน่ะ
บ่ได้ไปเคยได้ล่ะ
โอ้ยบ่ช่องว่าบ่ได้ปลาเบิ่งดูพี่น้องผมพี่น้องผมเพิ่นเป็นร้อยเอาได้ถึงบัดพุ่นอันนี้ของพ่อซอยครับปาดของพ่อซอยก็เลย โอ้ยเนาะ พิตะตูว่างามบ่ได้บ่ใหญ่ปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
2-3 โลอยู่
ได้อยู่ดอก
สิได้อยู่ดอกบางโลกว่าๆอยู่
อันนี้สิได้อยู่ดอกวัง8บ่ฮะ
8 8นะ
8 โล
8 ตัว
บ่แล้ว8 โลบ่ฮะคือจักโล
8 โล
เอาแต่เฮามาหั่นแหม
โอ้
โอ้โหคุณพี่น้อง
เสาคนก็เป็นพี่น้อง
เนี่ยเขียดบ่ พี่น้องผม ของไอ้ชีวิตบ่หมานไปเนาะพี่น้องเนาะตอนเช้าก็
เนี่ยเขียนบ่ได้ตู่
เห็นปลาตาย 2-3 ตัวพี่น้อง ติดเบ็ดบ่ได้ไปยามเอา
ยามยังสันบ่ได้ยามปลาถือเบ็ด
บ่ยามเอาปลาเอาได้แตะเบ็ดขึ้น <laughs> เนาะพี่น้อง ครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะของทีมงานก็ไปแน่แล้ว ขอฝากเนาะพี่น้อง <laughs> หาอยู่หากินครับผม แบบอีสานบ้านเฮานี่แหละมีกะมือหมานมือบ่หมานพี่น้องผม
ไฟเพิ่นได้
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเนาะที่สำคัญก็กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะเป็นกำลังใจให้อ้ายเชียงทิศครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้เนาะพี่น้องอิสานเลาะท่งอ้ายเชียงทิศพร้อมทีมงานครับขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับโอ้บืนหน้าบืนหลังเกือบโล <laughs>